สวัสดีทุกคนและยินดีต้อนรับสู่สปอยหนังโคตรโม้นะครับวันนี้เนี่ยผมก็มีหนังสัตว์ร้ายมานำเสนออีกแล้วเรื่องที่ผ่านมาก็จิงโจ้ซอมบี้ใช่ไหมแต่ในคลิปนี้นะครับเราอยู่กับสปอยหนังที่คนไทยของเราเนี่ยต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีจากกระแสของเจ้าฮิปโปแคระอย่างเจ้าหมูเด้งนั่นเองฮะทว่าเรื่องนี้ก็เป็นหมูเหมือนกันแต่ที่มันเด้งเนี่ยเพราะมันกระสันอยากฆ่ามนุษย์ที่กล้ามาลองดีในถิ่นของมันเอาเป็นว่าเรื่องราวจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อว่าโบแต่จริงๆผมอยากจะเรียกหนังเรื่องนี้ว่าโบแทนฮะอสูรกายสัตว์ร้ายเขี้ยวงงให้เสียงภาษากล่าวโดย UzA14 Studio และเรื่องราวนะครับได้เริ่มต้นขึ้นกับชาวนาสุดหล่อคนหนึ่งกำลังนั่งพักหำด้วยการดกเบียร์เพื่อพักเหนื่อยบันเทิงใจข้างๆรถไถของเขานั่นเองทว่าจู่ๆก็ดันมีเสียงร้องแปลกๆดังขึ้นมาไม่ไกลครับจึงทำให้เจ้าตัวเนี่ยต้องรีบวิ่งออกไปดูซึ่งทีแรกก็พบในความว่างเปล่าและความมืดมิดก่อนที่เสียงหมาน้อยจะค่อยๆร้องหงิงๆและเห่าเองออกมาเสียงดังก็จะเงียบไปจึงทำให้พี่ชาวไร่ต้องรีบวิ่งไปจุดนั้นและพบกับฉากที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดเมื่ออสูรกายยักษ์จากป่าได้ขยำสุนัขของเขาจนเหลือแต่ซากและมันก็พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วจนทำให้รั้วหนามที่เขาได้กั้นไว้เกิดไปพันผ่าของพ่อชาวไร่ผู้โชคร้ายเข้าเขาร้องออกมาอย่างเจ็บปวดซึ่งมันก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้เพราะความตายได้ใกล้เข้ามาแล้วสัตว์ยักษ์ที่มีเขี้ยวงงยาวเฟือยเหมือนกับหลุดออกมาจากในหนังสยองขวัญได้ลากเข้าไปลุมถึงพร้อมๆกับเสียงกระดูกที่ถูกบดขยี้ดังกรอบและไม่ไกลจากสวนของพ่อชาวไร่ก็ได้มีแคมป์นักท่องเที่ยวที่กำลังจุกกระดุยกันอย่างมีความสุขทว่าฝ่ายชายก็ดันเกิดปวดกระชิงช่องขอออกไปยิงกระต่ายข้างนอกเต็นท์แล้วจะกลับมาขายข้าวซอยให้กับแฟนของเขาโดยที่เธอเนี่ยก็อารมณ์บอดจอยสุดๆก่อนจะด่าว่ากันอีกหน่อยเนี่ยจะเป็นจะตายได้ยังไงแต่แล้วแฟนของเธอนะครับก็กรีดร้องออกมาดังกังวานไปทั่วป่าเลยในทีแรกก็นึกว่าแฟนหนุ่มเนี่ยมันจะเล่นพิเรนแกล้งเธอก็เลยคิดว่าจะออกไปตบกระบาลมาสักปาแต่เมื่อเธอออกมาจากเต็นท์เธอก็พบร่างของแฟนที่ถูกแทะตัวกับขาดแน่แหละครับว่าเธอก็ตกใจมากพร้อมๆกับกรีดวีดออกมาจนในเจ้าตัวต้นเหตุได้พุ่งเข้ามาจู่โจมเธอโดยเขี้ยวโค้งอันใหญ่ยักษ์และน่าสะพรึงเสียงกรีดและร้องทรมานของเธอนั้นได้ยินไปถึงหูของสองพรานรุ่นเดอะที่กำลังนั่งกึบกันอยู่ที่เนินดินไม่ไกลจากที่เกิดเหตุสองลุงได้รีบหยิบปืนไรเฟิลวิ่งดุกๆไปยังจุดที่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีลุงเคนก็ใช้ปืนติดลำกล้องของเขาสาดส่องสำรวจไปทั่วเขาก็ต้องอุทานออกมาว่า Oh my goodness what the fuck is that ลุงเพื่อนสนิทที่มีชื่อว่าลุงบลูก็รีบขอปืนเพื่อมาส่องดูบ้างไหนๆขอฉันส่องหน่อยพอแกเห็นสิ่งมีชีวิตผ่านลำกล้องนั้นก็ถึงกับอุทานมาไม่ต่างกันครับ Holy moly ตัวแบบนี้มันหมูเลยแหละลุงเคนได้อยู่ในสภาพเมาๆนิดหน่อยก็พูดหยอกว่าอย่าบอกนะว่ามันเป็นหมูเด้งที่มาจากไทยแลนด์แดนสมายอ่ะเด้งจังใดกับบอลลูดคนละเด้งและอันนั้นเด้าและด้วยความกวนประสาทของลุงเคนทำให้ลุงบูเนี่ยแกยิงพลาดครับและทำให้ฝูงหมูเด้งฝูงนั้นหายวับไปเลยทั้งสองลุงจึงเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพวกเขาก็พบกับแคมป์นักท่องเที่ยวที่ถูกทำลายจนย่อยยับและที่นี่เองก็มีศพมากมายชิ้นเนื้อกระจัดกระจายแบบสยดสยองสุดๆทั้งสองลุงที่ว่างอยู่และไม่รู้ว่าจะทำอะไรจึงตัดสินใจที่จะไปเสี่ยงชีวิตเพื่อล่ามันต่อครับเพราะหากปล่อยให้เจ้าหมูยักษ์ตัวนี้มีลมหายใจต่อไปอีกแล้วก็ มันจะต้องไปหาฆ่าคนอื่นอีกแน่ๆโอ้ยโหดจริงๆโตมาอย่าเป็นอย่างนี้นะหมูเด้งนะแต่ในขณะที่ทั้งสองลุงกำลังแยกกันนั้นลุงบูเนี่ยก็ไปเผชิญหน้ากับหมูเด้งยักษ์ที่ยืนขวางทางเขาอยู่ลุงแกดูดีๆก็เห็นว่ามันเป็นหมูป่านี่เองแต่ชะไงตัวมันใหญ่เป็นรถบัสซะได้ด้วยความที่เป็นพรานมาก่อนแกจึงอยู่นิ่งๆและร้องเพลงให้มันฟังผ่านบ้านไหนวะเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าเจ้าหมูยักษ์ของเรามันปวดหูครับสุดท้ายมันก็กระซวกพุงของแกจนแตกนอนตายตาเหลือกอยู่ตรงนั้นนั่นเองในขณะที่อีกฟากหนึ่งของป่าคู่รักปัญญานิ่มที่มาเปิดไฟฉายจีบกันในกลางดึกเพื่อเล่าเรื่องราวขวัญสยองที่เขาได้ฟังมาจาก The Ghost Radio คืออย่างนี้ครับพี่แจ็คแต่ในขณะที่ชายหนุ่มกำลังเริ่มจู่ๆไอ้เจ้าหมูป่าเขี้ยวงงตัวยักษ์ก็พุ่งมาเสยแฟนสาวของเขาด้วยเขี้ยวงาอันใหญ่ยาวของมันทะลวงเสียบเข้าไปในปากเห็นแล้วหวาดเสียวสะท้านสมองเป็นอย่างยิ่งก่อนที่ลายถัดไปจะเป็นคราวของพ่อหนุ่มคนนั้นที่เขาชอบเล่าเรื่องผีแต่คราวนี้เขาจะรับบทเป็นผีซะเองแถมเป็นผีในป่าด้วยนะซึ่งเสียงชะแวกชวากที่ดังชะงุ้มชะงุมอยู่ตรงนี้มันก็ดึงดูดความสนใจของลุงพานเคนที่ได้แกะรอยเท้าของหมูป่ามาทว่าซากศพที่กระจัดกระจายอยู่ที่นี่มันก็คงบอกเล่าเรื่องราวให้กับลุงแกได้รู้ว่านี่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตธรรมดาซะแล้วลุงเคนถูกมันพุ่งเข้ามาอัดโดยไม่ทันตั้งตัวแกหยิบมีดมาเชนเต้ขึ้นมาสาบแช่งมันแทนที่จะฟันหมูกินอะไรอยู่วะเนี่ยเจ้าหมูป่าเขี้ยวงงจึงจัดการปิดชีพของคุณลุงจบตำนานสองพรานป่าที่มีชื่อเสียงในแถบนี้ไปสิ้นเชิงและเมื่อเช้าวันใหม่มาถึงเบอร์นี่พ่อหนุ่มร่างยักษ์กำลังขับรถจี๊ปของเขาเพื่อรีบมุ่งไปหาครอบครัวที่กำลังปิกนิกอยู่แต่จู่ๆรถของเขาก็ดันหงายเงิบพอถูกตัวอะไรสักอย่างชนเขาให้เสียงอุบัติเหตุนี่นะครับมันก็ดังไกลไปจนถึงแคมป์ครอบครัวของเบอร์นี่อย่างพี่สาวของเขาเดอร์บี้และลูกทั้งสองคนอย่างพี่สาวเฟชชี่และน้องชายลอรี่และด้วยความเป็นห่วงว่าเบอร์นี่เนี่ยจะเป็นอันตรายเธอจึงขอให้สามีของเธอที่มีชื่อว่าบรูซไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเขาก็ไปกับว่าที่ลูกเขยอย่างเจ้าโรเบิร์ตที่ดูจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าพ่อตาสักเท่าไหร่ในระหว่างทางดีนะครับบูธก็ถามว่าเมื่อไหร่แกจะมาขอลูกสาวฉันสักทีคิดจะหลอกฟันลูกสาวฉันไปถึงไหนโรเบิร์ตนี่ก็ได้แต่บอกว่าให้รอก่อนเพราะตัวของเขาเนี่ยยังเอาตัวไม่รอดคุณคงไม่อยากให้ลูกมาตกและกำลำบากกินมาม่าอยู่ทุกวันหรอกใช่ไหมเมื่อบรูซได้ยินอย่างนั้นก็โกรธจนควันออกหูเลยตรงเข้าไปต่อว่าเจ้าโรเบิร์ตยกใหญ่จนทำให้ไอ้เจ้าหมูเด้งเขี้ยวงงที่ยืนแอบอยู่ในพุ่มหญ้าไม่ไกลนั้นรำคาญโผล่มายืนตะงานอยู่ตรงหน้าพวกเขาเจ้าโรเบิร์ตเนี่ยตกใจมากครับผลักร่างของพ่อตาไปให้ไอ้เจ้าหมูป่าพุ่งมางาบจนหัวเขาหลุดออกจากร่างในขณะที่ทางฝั่งของเบอร์นี่ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากการที่รถคว่ำเมื่อเขาออกมาสำรวจรอบๆรถเขาก็ต้องแปลกใจเพราะมีขนของสัตว์ขนาดยักษ์ติดเป็นขยุกอยู่ตรงนั้นและตรงนี้เบอร์นี่โกรธมากจึงคว้าปืนและคิดจะไปล่ามันก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงร้องโหยหวนมาจากอีกฟากเขารีบวิ่งตรงไปที่นั่นและพบกับซีนที่น่าสยดสยองของพี่เขยที่กำลังถูกขย่ำจนเละเบอร์นี่ไม่รอช้าใช้ปืนกระชากยิงตะบุงตะบุงไปที่ร่างของไอ้เจ้าหมูป่ายักษ์ตัวของมันนั้นร้องคำรามดังลั่นและวิ่งไปหาไอ้เจ้าโรเบิร์ตที่ในตอนนี้มันกำลังสติกระเจิงโบกไม้โบกมือเพื่อบอกแฟนสาวของเขาอย่างแม่สาวแฟนชีให้รีบโกยซะซึ่งมันก็ช้าไปซะแล้วครับเมื่อไอ้เจ้าหมูป่าเด้งเด้งเด้งได้พุ่งมากระสวบไอ้เจ้าโรเบิร์ตจนหายไปในหนึ่งฉากทุกคนต่างก็ต้องตกตะลึงพร้อมๆกับเสียใจจากการสูญเสีย ส่วนเบอร์นี่ที่วิ่งตามไปเจ้าหมูป่ายักษ์จนมาเจอครอบครัว เขาก็บอกให้ทุกคนเนี่ยรีบวิ่งไปอีกด้าน เพราะว่าตอนนี้พวกเราน่าจะอยู่ในเขตของไอ้เจ้าหมูป่าคลั่งตัวนี้ โดยจุดมุ่งหมายของเบอร์นี่นะครับก็คือจะพาทุกคนไปขอความช่วยเหลือณที่ไร่ของไอ้เจ้าจอนที่โดนเขมือบตายไปในตั้งแต่ตอนแรก แต่เบอร์นี่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนของเขาได้สีแกงแดงไปแล้ว เขาก็ยังคงยืนยันว่าจอนจะช่วยพวกเราได้ ในขณะที่ทางพี่สาวของเขาอย่างเดบบี้ก็ใคร่ครวญกับสามีที่จากไป จนไอ้เจ้าหมูป่ายักษ์ได้กลิ่นความกลัว มันก็สามารถสะกดรอยตามมาจนถึงร่างของลอรี่ที่ถูกมันกระชากขาลากไปตามทุ่งหญ้าอย่างไร้ความหวัง ทุกคนเนี่ยก็พยายามวิ่งไปช่วยนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ทัน เบอร์นี่จึงบอกว่าไม่มีอะไรที่เราจะช่วยเขาได้แล้ว ทั้ง3คนได้ระหกระเหินไปจนถึงกระท่อมไม้ที่อยู่ในเขตไร่ของจอนและเขาเห็นว่าพี่สาวเนี่ยเสียอกเสียใจจนไม่อาจที่จะเดินต่อได้ เบอร์นี่ก็เลยพาพี่และหลานสาวอย่างเฟรชชี่เข้าไปพักท่ามกลางความเศร้าโศกและเสียใจ เดบบี้ก็เอาแต่โทษว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นความผิดของเบอร์นี่ที่ไม่สามารถหยุดไอ้เจ้าสัตว์ร้ายนี้ได้ในตอนแรก ทางเจ้าตัวเองก็รู้สึกเสียใจนะครับ และก็เก็บความแค้นนี้ไว้ในใจด้วย จนเมื่อช่วงเวลาเที่ยงคืน ทุกคนเนี่ยก็หนาวจนจะขาดใจ เบอร์นี่ก็เลยจะไปหาฟืนมาจุดไฟเพื่อให้ความอบอุ่น แต่เมื่อเขาเปิดประตูโผงไอ้เจ้าหมูป่าก็พุ่งเข้ามากระแทก จนบ้านไม้เนี่ยเกือบพังไปครึ่งหลัง เบอร์นี่เห็นอย่างนั้นจึงใช้มีดกระหน่ำแทงไปที่หน้าของมันหลายแผล จนทำให้เจ้าหมูป่าเนี่ยถึงกับหยุดเด้งเพราะมันเริ่มจะเห็นแล้วว่าเหยื่อที่มันโจมตีเนี่ยจึงพอมีเขี้ยวเล็บอยู่บ้าง และในจังหวะที่มันกำลังชะงัก เบอร์นี่ก็บอกให้พี่สาวพาหลานหนีออกไปให้ถึงกระท่อมของจอนที่ตอนนี้น่าจะอยู่ห่างไม่ไกลเพราะยังไงซะแล้วก็อยู่ที่ไร่ของเขาจอนชาวไร่ส่วนตัวของเบอร์นี่ก็ได้ถ่วงเวลาเจ้าหมูป่าจนสุดกำลังความสามารถของเขาแง่ละเราคงไม่คิดว่ามนุษย์ธรรมดาที่พุ่งไปต่อยหน้าไอ้เจ้าหมูที่มีขนาดใหญ่เท่ากับรถบัสตัวนี้จะมีชัยไปได้หรอกจริงไหมอ่ะแต่ถ้าได้ส้มตำแล้วก็ไม่แน่ ทางฝั่งของสองแม่ลูกที่วิ่งหนีก็โผล่กระเพกมาจนใกล้ถึงบ้านสวนของไอ้เจ้าจอนทั้งสองคนเนี่ยก็รู้สึกหนาวสันหลังวาบเหมือนกับว่าสายตาของไอ้เจ้าอสูรร้ายยังคงจับจ้องพวกเขาอยู่ตลอดเวลาเพรชชี่นะครับก็เลยบอกให้แม่ของเธอเนี่ยมาจุดไฟไปรอบๆเพื่อไล่สัตว์ร้ายจะดีกว่าเพราะพวกสัตว์ป่าเนี่ยมันกลัวไฟเป็นอย่างมากทั้งสองคนช่วยกันฉีกเสื้อผ้าและทำคบเพลิงก่อนจะจุดมันไล่ล้อมตัวของพวกเขาจนเสียงหายใจได้ดังขึ้นพะงืดทั้งสองคนนะครับก็ต้องตกตะลึงเมื่อเจ้าหมูป่ายักษ์ได้มายืนตะงานอยู่ตรงหน้าพวกเขาซะแล้วแถมคราวนี้มันไม่ได้มาแบบธรรมดามันมาพร้อมกับรอยโชกเลือดของเจ้าเบอร์นี่ที่อาบเขี้ยวของมันจนแดงแจ๋ทั้งสองคนเนี่ยพยายามใช้คบเพลิงจิ้มไปที่จมูกของมันเพื่อไล่มันให้ไปไกลๆแต่เจ้าหมูป่าเด้งรู้สึกรำคาญอีกครั้งไอ้ไฟหาพวกนี้มันไม่พิสมัยเอาซะเลยหมูป่าเด้งยักษ์จึงเพิ่มขีดจำกัดความโกรธให้สูงปรี๊ดขึ้นไปอีกโดยการพุ่งเข้าไปชนที่ร่างของเฟรชชี่จนเธอล้มตึงและมันก็ขย้ำขาของเธอจนกระดูกหักดังกรอบเดบบี้ที่เป็นคุณแม่เนี่ยก็บอกให้มันปล่อยลูกฉันไปนะก่อนจะใช้มือของเธอตีมันให้แรงที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้ท่ามกลางช่วงเวลาที่ไร้ซึ่งความหวังนี่เองจู่ๆเสียงเบิ้ลรถก็ดังมาจากเหนือหัวของพวกเขาบรึ้น และทันใดนั้นรถกระบะคันหนึ่งก็พุ่งออกมาจากป่าชนเข้ากับร่างของไอ้เจ้าหมูป่ายักษ์จนตัวของมันเนี่ยถึงกับกระเด็นพร้อมๆกับบาดแผลฉกรรจ์ที่ลากยาวไปทั่วตัวของมันซึ่งคนที่ได้มาช่วยเหลือพวกเขาไว้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลเธอก็คือชาชาลูกสาวของนายพรานเคนที่ได้มาแก้แค้นให้กับคุณพ่อส่วนไอ้เจ้าหมูป่ายักษ์ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเสร็จง่ายๆถึงแม้ว่ามันจะบาดเจ็บหนักแต่ว่าตัวของมันก็พยายามที่จะลุกขึ้นมาเพื่อเอาคืนซาชาไม่อาจที่จะหยิบปืนที่อยู่ในรถมายิงมันได้ครับเพราะเธอได้รับบาดเจ็บจากการพุ่งลงมานั่นเองหน้าที่นี้จึงตกเป็นของคุณแม่อย่างเดบบี้ที่หยิบปืนลูกซองขึ้นมาปั๊มกระชิกกระชิกชากชากกระแรกชิชิกปุ่มเจอเจ้าหมูป่าที่กับร้องอูดอย่างน่าสยดสยองเสียงร้องทรมานของมันไม่ได้ทำให้พวกเขารู้สึกสงสารมันเลยมิหนำซ้ำเดบบี้ได้ระบายความแค้นใส่กระสุนทุกนัดไปยังร่างของเจ้าหมูป่าหลายนัดจนในท้ายที่สุดก็เป็นส่วนหัวของมันที่แหลกกระจุยจากความแรงของปืนลูกซองจนท้ายที่สุดหมูป่าตัวนี้ก็เหลือเพียงแค่ชื่อทั้ง3คนพยายามใช้รถที่อยู่ในสภาพปุโรทังขับหนีออกไปจากจุดนี้ให้เร็วที่สุดโดยในระหว่างทางพวกเขาเนี่ยก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาเมื่อเจอเข้ากับเบอร์นี่และลอรี่ลูกชายที่ปลอดภัยและสาเหตุที่พวกเขาทั้งสองคนรอดมาได้ก็เพราะว่าเจ้าหมูป่าเนี่ยต้องการเก็บพวกเขาไว้เป็นอาหารมื้อต่อไปนั่นเองครับและในขณะที่ทุกคนกำลังขึ้นรถเพื่อหลบหนีตรงไปที่บ้านของจอห์นชาวไร่พวกเขาก็ไม่ได้รู้เลยว่าได้มีหมูป่ายักษ์เขี้ยวตันตัวหนึ่งได้ค่อยๆเดินตามพวกเขาไปอย่างเงียบๆและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของโบอสูรกายสัตว์หลายเด้งเขี้ยวงงเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยกับหนังสัตว์ประหลาดที่ผมจัดอยู่ในหมู่ของหนังเก่าโดยเรื่องนี้ก็ได้ฉายในปี 2017 ครับให้รีวิวคร่าวๆเนี่ยคือหนังไม่มีห่าอะไรเลยเนื้อเรื่องเนี่ยแทบจะไม่มีด้วยซ้ำมันก็แค่หมูยักษ์ที่ไม่รู้ทำไมอยู่ดีๆมันถึงตัวใหญ่ไล่ฆ่ามนุษย์แบบไร้เหตุผลคงจะเป็นเพราะว่าผู้กำกับเนี่ยเขาอยากได้หนังสัตว์ประหลาดที่ดูไม่ค่อยไกลตัวจากชาวสวนและบ้านไร่โดยสาเหตุที่มันคอยทำลายพืชผลของพวกเขาจนต้องจ้างพวกเหล่านายพรานเนี่ยไปไล่เก็บพวกมันครับพี่แกเนี่ยก็คงจะได้ไอเดียจากจุดนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆหมูป่ามันรวมร่างกันจนเป็นไอโบเด้งที่มีพละกำลังมหาศาลแบบ10เท่าและไล่แก้แค้นผู้คนที่อยู่ในสวนมันก็คงจะสนุกดีพิลึกไอเดียของผู้กำกับก็คงจะเป็นอย่างนี้นะครับเพียงแต่ว่าไอเดียเขาก็มีแค่นี้จริงๆเพราะคงไม่ได้ใส่เนื้อเรื่องมาด้วยแม่น่าเสียดายเหมือนกันนะเนี่ยเพราะถ้ามีเนื้อเรื่องผมก็ว่าคลิปนี้มันน่าจะยาวกว่านี้อีกนิดแต่ก็เอาเถอะหลายฉากผมก็โม้ขึ้นมาเพื่อให้การสปอยเนี่ยมันดูสนุกขึ้นมาบ้างครับส่วนคนที่อยู่ฟังกันจนจบมีความคิดเห็นกันยังไงก็พิมพ์พูดคุยกันแบบสนุกๆในที่ใต้คลิปนะสำหรับวันนี้สปอยหนังโคตรโม้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในสปอยเรื่องหน้ารับรองว่าจะฮาและวายป่วงแน่นอนกดไลค์และ Subscribe ไว้ได้เลยบ๊ายบายครับ